สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องน้อง Labubu Time to Chill ตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้ปอยเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานปอยตามคุณพ่อบ้านไปอีเวนต์ลาบูบูที่เมกาบางนามาค่ะ คุณพ่อบ้านเนี่ยกดจองคิวได้วันสุดท้ายรอบค่ำๆเลยนะคะ ปอยก็เลยฝากคุณพ่อบ้านซื้อตัวนี้มาค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เป็นน้องลาบูบูตัวใหญ่ตัวแรกของปอยเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ปอยจะมีแค่น้องๆmacaron ตัวเล็กนะคะสำหรับพิกัดออนไลน์เดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะทีนี้มาดูที่กล่องของน้องกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านบนเป็นแบบนี้ อันนี้ปอยยังไม่ได้แกะซีลเลยนะคะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ กล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ น้องก็ตัวใหญ่เลยค่ะ ทีนี้มาเปิดดูที่ด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ กล่องแพ็คมาแน่นหนาดีเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะค่อยๆแกะไปนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างกล่องจะมีการ์ดแปะมาแบบนี้นะคะ การ์ดจะเป็นกระดาษแข็งหนาๆค่ะ น่ารักดีเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ แกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตัวน้องเนี่ยแพ็คมาแน่นหนามากๆเลยค่ะ กว่าจะแกะเสร็จก็เล่นเอาเหนื่อยเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่รายละเอียดของตัวน้องกันค่ะ ที่ใต้เท้าจะไม่มีปั๊มอะไรจะไม่เหมือนmacaron นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าน้อง มีแปะพลาสติกกันจมูกกระแทกกับกล่องมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดีมากเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ น้องใส่เสื้อมีฮูดน่ารักมากเลยค่ะ ขนน้องก็นุ่มนิ่มมากๆนะคะ ส่วนของหน้ามือเท้าจะเป็นไวนิลค่ะ น้องนุ่มนิ่มน่ารักมากเลย ปอยชอบเป็นพิเศษที่น้องมีหูเหมือนกระต่ายนะคะ แล้วก็ตาน้องอันนี้สามารถขยับได้ค่ะ มองซ้ายมองขวา ได้นะคะ ทะเลก็ได้ น่ารักมากเลยค่ะ น้องดูแข็งแรงมีน้ำหนักดีเลยด้วยนะคะ เอาไว้ตั้งที่เตียงนอนก็ดูน่ารักค่ะ น้องนุ่มนิ่มน่ากอดนะคะ ตัวแรกไปถูกใจนะคะ น้องสามารถยืนได้เองด้วยค่ะ นี่ค่ะ โอเคเลยนะคะ ยืนได้เองโดยไม่ต้องใส่รองเท้าเลยค่ะ ปอยตั้งใจว่าเดี๋ยวปอยจะหาชุดสวยๆ น่ารักน่ารักมาใส่เปลี่ยนให้น้องนะคะ นี่ค่ะสำหรับน้อง Labubu Time to Chill นะคะ ปอยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังเล็งจะซื้อน้องอยู่นะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ